ราตรีสีเงิน คืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าลึก ปาณัส นักเขียนหน้าใหม่ผู้มีจิตวิญญาณของนักผจญภัย ได้เดินทางมายังหมู่บ้านนี้ด้วยความหวังที่จะค้นพบเรื่องราวที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานเขียนของเขา ตามที่เขาได้ยินมา มีบ้านหลังหนึ่งใกล้ป่าที่ซ่อนเรื่องราวลี้ลับไม่มีใครกล้าเข้าไป ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ปาณัสเดินเข้าไปในบ้านไม้หลังนั้น ซึ่งปกคลุมด้วยหมอกขาวโพลน อากาศเย็นฉ่ำและเงียบสงบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าๆ หลังจากเปิดประตูเข้าไป ปาณัสรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาพบห้องสมุดเก่าที่มีหนังสือและไดอารี่วางอยู่เต็มไปหมด และในมุมหนึ่งของห้อง มีไดอารี่เล่มหนึ่งเปิดอยู่พร้อมกับปากกาขนนกวางอยู่ข้างๆ ด้วยความอยากรู้ ปาณัสเริ่มอ่าน ไดอารี่เล่าถึงหญิงสาวผู้ถูกครอบครัวของคนรักปฏิเสธ และในวันแต่งงาน คำสาปได้ถูกปล่อยออกมาจากความอิจฉาและความเกลียดชัง ทำให้เธอต้องตายอย่างโหดร้าย แต่วิญญาณของเธอไม่สามารถไปสู่สถานที่แห่งความสงบได้ เพราะยังติดค้างอยู่กับความรักที่เธอมีต่อคนรักของเธอ ปาณัสหันไปมองรอบๆห้องและเห็นแสงสีเงินวูบวาบอยู่ที่หน้าต่าง เขาตามเสียงนั้นออกไป เมื่อเขาเดินไปถึง ปาณัสพบว่าแสงสีเงินนั้นมาจากจานน้ำเล็กๆ ที่วางอยู่บนราวหน้าต่าง เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกประหลาดที่ลอยออกมาจากจานน้ำนั้น เหมือนมีบางอย่างหรือบางคนกำลังเรียกเขาจู่ๆเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงกระซิบที่อ่อนโยน เสียงนั้นเล่าถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของวิญญาณหญิงสาวที่ต้องการให้ปาณัสช่วยเปิดเผยความจริง และช่วยเหลือเธอให้หลุดพ้นจากคำสาป ด้วยความกล้าหาญและความเห็นอกเห็นใจ ปาณัสตัดสินใจที่จะช่วยเธอ เขาใช้เวลาหลายวันในการศึกษาพิธีกรรมโบราณ และค้นหาวิธีปลดปล่อยวิญญาณให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ในที่สุดด้วยพลังแห่งความรักและความมุ่งมั่น ปาณัสได้ทำพิธีกรรมในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ขณะที่เขากำลังทำพิธี แสงสีเงินที่ราวกับได้รับพลังจากจันทร์และดาวบนฟ้าเริ่มส่องสว่างเจิดจ้า เขาสามารถรู้สึกได้ถึงความหวังและพลังอันแข็งแกร่งที่เข้ามาล้อมรอบตัวเขา เมื่อพิธีกรรมสิ้นสุดลง ปาณัสรู้สึกถึงความสงบและพลังบางอย่างที่หายไปจากบ้านหลังนั้น เขารู้สึกเหมือนว่าได้ช่วยให้วิญญาณหญิงสาวนั้นได้รับการปลดปล่อย และสามารถไปยังสถานที่แห่งความสงบได้สำเร็จ หลังจากนั้น ปาณัสกลับไปใช้ชีวิตปกติของเขา พร้อมกับเรื่องราวที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่เขาก็ไม่เคยลืมความรู้สึกของคืนนั้น ความรู้สึกที่ว่าเขาได้ทำบางอย่างที่มีความหมายและช่วยให้วิญญาณที่ไม่สงบได้หาทางกลับบ้าน ปาณัสนำเรื่องราวนี้มาเขียนเป็นนิยายเรื่องใหม่ ที่ไม่เพียงแต่เล่าถึงความหลอนและลึกลับเท่านั้น แต่ยังมีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับความรัก การให้อภัย และการปล่อยวาง เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่อ่านมัน ทำให้พวกเขารู้สึกว่า แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและความหลอน แต่ยังมีพื้นที่สำหรับแสงสว่าง และความดีงามที่สามารถทำให้เรามีความหวังและก้าวต่อไปได้ นิยายเรื่องราตรีสีเงินของปาณัสได้รับการตีพิมพ์ และกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวาง ผู้คนยกย่องเขาไม่เพียงแค่เพราะความสามารถในการเขียนเรื่องราวที่ดึงดูดใจ แต่ยังรวมถึงความกล้าหาญในการสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก และนำเสนอมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกลี้ลับที่อยู่รอบตัวเรา ปาณัสยังคงเดินทางและสำรวจเรื่องราวลี้ลับอื่นๆ มากมาย เขาเชื่อว่าโลกนี้ยังซ่อนเรื่องราวที่น่าสนใจและมีความหมายอีกมาก ซึ่งรอให้เขาได้ค้นพบและเล่าต่อไป หลังจากที่นิยายเรื่องราตรีสีเงินได้รับการตีพิมพ์ และกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวาง ปาณัสไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับในฐานะนักเขียนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่เขายังได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ต้องการสำรวจและเข้าใจโลกลี้ลับที่อยู่รอบตัวเรา ในวันหนึ่งหลังจากการเผยแพร่นิยาย เขาได้รับจดหมายจากผู้อ่านคนหนึ่งที่เล่าถึงความรู้สึกที่มีต่อผลงานของเขา ในจดหมายนั้น ผู้อ่านได้เขียนว่า เรื่องราตรีสีเงินไม่เพียงแค่เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและหลอนเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องราวที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย การรักและการปล่อยวาง คำพูดเหล่านี้ทำให้ปาณัสตระหนักถึงพลังและความหมายที่แท้จริงของการเขียน การเดินทางของเขาในการสำรวจเรื่องราวลึกลับและน่ากลัวไม่ได้เป็นเพียงการผจญภัยเท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นพบเกี่ยวกับตัวตนและการเชื่อมต่อกับผู้คนผ่านเรื่องราวที่เขาเล่า ปาณัสจึงตัดสินใจที่จะเดินทางต่อไป ไม่เพียงแต่เพื่อค้นหาเรื่องราวใหม่ๆ เท่านั้น แต่ยังเพื่อแบ่งปันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ผลงานของเขาเริ่มไม่เพียงจำกัดอยู่เพียงในหน้ากระดาษเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงการบรรยาย เวิร์กช็อป และการสร้างสรรค์เนื้อหาที่ทำให้ผู้คนได้เห็นคุณค่าของการเล่าเรื่อง ในที่สุด ปาณัสก็ได้กลายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อโลกความหลอนของโลกไปยังความเข้าใจและความรักที่ผู้คนมีต่อกัน การผจญภัยของเขาได้เปลี่ยนจากการค้นหาเรื่องราวลี้ลับเป็นการค้นพบคุณค่าและบทเรียนในชีวิต ผ่านผลงานที่เขาเขียน ปาณัสได้ทำให้ผู้คนตระหนักว่า แม้ในความมืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังและความรักที่คอยนำทางเรา เขาสอนให้เราเห็นว่า ความกลัวสามารถเอาชนะได้ด้วยความกล้าหาญ และสิ่งที่เราต้องการปลดปล่อยไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณที่ไม่ได้สงบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความกลัวและความทุกข์ที่เราแบกไว้ในใจ เรื่องราวของปาณัสจบลงด้วยความเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว ทุกคนล้วนมีเรื่องราวของตัวเองที่รอการเล่าต่อ และด้วยการให้อภัยการยอมรับ และการรักในสิ่งที่อยู่รอบตัว จะทำให้เราเป็นอิสระจากโซ่ที่ผูกมัด เป็นการปลดปล่อยที่แท้จริงสำหรับทั้งผู้ให้และผู้รับ ราตรีสีเงิน จึงไม่เพียงเป็นนิยายเรื่องหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นการเดินทางของวิญญาณหนึ่ง ที่ผ่านพ้นความมืดมาพบกับแสงสว่าง และเป็นข้อคิดที่ปาณัสต้องการฝากไว้ให้กับทุกคนที่ได้อ่านเรื่องราวนี้ นั่นคือความสว่างสามารถพบเจอได้ในทุกสถานการณ์ ถ้าเราเพียงแค่กล้าที่จะเปิดใจและเดินตามหานอ